สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้อง วุ้นเส้นเนาะค่ะน้องวุ้นเส้นนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีแล้วค่ะท่านผู้ชม น้องวุ้นเส้นนี่เพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่าเนาะค่ะมาเขียนเลขให้เพิ่นค่ะ3โตแดงจึงคืงค่ะบัดเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวหนิงก็บ่พลาดเนาะค่ะสาวหนิงก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของน้องวุ้นเส้นพร้อมๆกันค่ะ ค่ะแต่ก่อนที่จะไปฟังความฝันของน้องวุ้นเส้นสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของน้องวุ้นเส้นพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับน้องวุ้นเส้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
น้องวุ้นเส้น
ค่ะน้อง
น้องวุ้น
สวัสดี
วุ้นเส้นค่ะ
เส้นครับสวัสดีครับ
น้องวุ้นเส้นครับท่านผู้ชมเนาะ เด็กหน่อยมีเส้นเสียงกะดีร้องเพลงกะมวนครับบอกเลขกะแม่นครับ ฝันแนวไหนครับน้องวุ้นเส้นเว้าสู่ฟังหนะครับ
เมื่อคืนนี้จ้ะ หนูฝันว่ามีแม่ใหญ่อันนั้นจ้ะเพราะว่าแบบ
ยังก็ครับ
เพิ่นคล้ายๆคนที่บ่มีครอบครัวจ้ะเป็นแบบคนเร่ร่อนเลยจ้ะเหมือนคนเป็นใบ้แหละจ้ะเพิ่นก็แล่นเข้ามาหาหนูเลยจ้ะ
เสียงดังจักหน่อยครับ
แบบเพิ่นแล่นเข้ามาใส่เลยจ้ะ
ผู้เฒ่าเร่ร่อน
แม่นจ้ะเพิ่นแล่นเข้ามาซุกใส่เลยคือคนเป็นใบ้ล่ะจ้ะ
ครับ
เพิ่นแล่นซุกหนูเลยจ้ะแล้วเพิ่นก็ เอาหนูนั่งลงแถวข้างทางล่ะจ้ะ
ครับ
แล้วบัดนี้เพิ่นก็ให้หนูขอทานเป็นหมู่เพิ่นจ้ะ
ว้ายคือสร้างว่าใช่บัดนี้ผู้เฒ่าขอทานบ่ครับนี่
บัดนี้ แม่นจ้ะคล้ายๆกับคนเป็นบ้าบัดนี้จ้ะ
อืม ครับผมโอ้คนผีบ้าครับ
บัดนี้เขาให้เงินหนูจ้ะเพราะว่าแล้วยายนั่นก็เอาเงินหนูไปเบิดเลยจ้ะ
ครับ
แล้ว เพิ่นหั้น เฮ็ดแบบคือเพิ่นเว้าบ่ได้จ้ะเพิ่นก็แอะๆๆๆอิหยังแบบนี้จ้ะแล้วเพิ่นก็เขียนเลขให้จ้ะ
ครับ เขียนเลขตัวไหนครับ สองตัวหรือสามตัว
หนึ่ง สามโตจ้ะ
ครับ
165จ้ะ
165
แม่นจ้ะ
ครับผม
แล้วบัดเนี้ยเพิ่นก็ว่า แล้วเพิ่นหั้นก็ซุกหนูออกไปจ้ะแล้วเพิ่นก็นั่งขอทานอยู่หม้องนั้นจ้ะ
เพิ่นให้เงินจักบาทครับ
เพิ่นบ่ให้เงินจ้ะเพราะว่าเงินที่หนูขอทานได้เพิ่นเอาไปเบิดเลยจ้ะ
โอ้
แล้วเพิ่นก็เขียนเลขให้จ้ะแล้วเพิ่นก็ซุกหนูหนีเลยจ้ะ
ครับ โอ้อาจจะเป็น เจ้าที่เจ้าทางหรือเทวดาก็ได้ปลอมตัวมาเนาะ ครับผมเอาบ่เป็นหยังครับเพิ่นเขียนเลขให้แล้วครับ FC
ค่ะ
ฝันยังอีกอยู่บ่ครับบัดนี้
ก็ส่ำนี้จ้ะ
ซ้ำนี่ ครับ
แม่นจ้ะ
เอาโซ่ลูกข้อให้ FC ฟังนะครับ ร้องเพลงม่วนได้ครับน้องวุ้นเส้นนี่เนาะครับเนาะ
แนวเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาจ้ะ
เขียนฝันไว้ข้างฝาโอเคครับผม
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย โลกต้องทำให้ ได้เคยบอกแม่ไว้ จำได้เสมอ จากบ้าน วันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตา เข้า เมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแรกรายได้ที่ใจ สอหา ไม่ต้องที่ เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่า ไม่ไหว เช่า ห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องงอนวอนขอ อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลื่อนแต่คงต้อง รอ เขียนคำห้ามท้อ ไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่นจากแม่นั้นยังมีมากพอ
จบแล้วบ่ครับนี่
นึกเรื่องว่า
ลืมครับเอาบ่เป็นหยังนะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่ล่ะครับเป็นเด็กที่มีเส้นยุคปอได้ครับ
ป.3จ้ะ
ป.3ครับร้องเลยซ้ำนี่อุ้ยถือว่าสุดยอดครับเสียงดีเนาะครับเนาะเอาครับซ้อมอีกจักหน่อยเดี๋ยวบ่าวแอมมือทงสิพาไปประกวดครับเนาะ น้องวุ้นเส้นไปบ่ครับ
ไปจ้ะ
ไปครับเอาเดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมมือทงนี่สิจดตัวเลขของน้องไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับน้องวุ้นเส้นขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับน้องวุ้นเส้นครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะน้องวุ้นเส้นค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องวุ้นเส้นค่ะ น้องวุ้นเส้นนี่เพิ่นกับฝันว่ามีผู้เฒ่าเนาะค่ะ มีผู้เฒ่าจับน้องวุ้นเส้นนี่ ไปขอทานไปนั่งขอทานเพิ่นว่าแล้วผู้เฒ่าผู้นั้นก็เขียนตัวเลขให้3ตัวขุมเดียวเนาะค่ะ เลขตัวนั้นก็คือ165 165ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องวุ้นเส้นค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับน้องวุ้นเส้นเบิดสุคนค่ะ ในงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 เนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมว่า 1 กับ 7 เป็นตัวเดียวกันค่ะ 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันค่ะ ค่ะ เถื่อมันกลับหัวกลับหางเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันใดกับโบเนบนอนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งกะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆหาคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ